ดาร์วิน นูเญซเตรียมย้ายซบแอตเลติโก มาดริดข้อตกลงใกล้ลงตัว แต่ลิเวอร์พูลยังยื้อค่าตัวหลังจากฤดูกาลที่น่าผิดหวังกับลิเวอร์พูล ซึ่งนูนเญซทำได้เพียง 7 ประตูกับ 7 แอสซิสต์ดูเหมือนกองหน้าชาวอุรุกวัย พร้อมที่จะโบกมือลาพรีเมียร์ลีกเพื่อเริ่มต้นใหม่ในลาลีกาตามรายงานจากลอร์เกโรสโมสรแอตเลติโกมาดริดได้วางตัวนูเญซเป็นเป้าหมายหลักในแดนหน้า และการเจรจากับนักเตะคืบหน้าไปอย่างรวดเร็ว โดยมีแนวโน้มที่จะบรรลุข้อตกลงในเร็ววันอย่างไรก็ตาม ข้อตกลงยังไม่เสร็จสมบูรณ์ เพราะแอตเลติโกมาดริดต้องตกลงค่าตัวกับลิเวอร์พูลให้ได้ก่อน ซึ่งหงส์แดงต้องการค่าตัวระดับสูงเพื่อชดเชยการลงทุนกว่า 80 ล้านยูโร เมื่อปี 2022 นูเญซยังคงได้รับความเชื่อมั่นในฝีเท้าจากหลายทีมในลาลีกา แม้ฟอร์มในอังกฤษจะยังไม่เข้าเป้า โดยแอตเลติโกจะต้องปล่อยอังเครโคเรอาออกจากทีมเสียก่อน เพื่อเปิดทางให้นูเญซย้ายเข้ามาหากดีลสำเร็จ ดิเอโก ซิเมโอเนอาจได้เห็นแผนแนวรุกของเขาเริ่มเป็นรูปเป็นร่าง ด้วยการจับคู่สองกองหน้าพลังหนุ่มอย่างดาร์วิน นูเญซกับฮูเลียน อัลบาเรซที่เพิ่งย้ายมาจากแมนเชสเตอร์ซิตี้